เดี๋ยวนะเขมรออกมาโวยวายใหญ่เลยนะครับว่าทำไมหลังจากที่ลอยกระทงไปแล้วกระทงมันไม่ลอยหายไปเลยทำไมมันถึงได้ลอยกลับเข้าฝั่งแบบนี้ก็ต้องเสียเวลาเก็บกระทงกันอีกนะสิเฮ้ยพวกมันลึงไม่รู้กันเลยแหละครับว่ากระทงเนี่ยมันจะลอยเข้าฝั่งแล้วบอกว่า the original ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันเป็นอย่างมากต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมาที่กัมพูเชียเนี่ยเขามีการจัดงานเทศกาลสาดน้ำหรือว่าที่ทุกคนรู้กันว่าเขาได้เปลี่ยนชื่อไปเป็นสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ยนอกจากจะเล่นสาดน้ำกันตรงแถวแถวบริเวณเมืองเสียมเรียบแถวแถววัดอังกอร์นั่นแหละ เขาได้มีการจัดงานลอยกระทงกันด้วยนะครับซึ่งนาก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกันนะอยู่ดีๆดันจัดลอยกระทงมาลอยคู่กับวันสงกรานต์ซะอย่างนั้น แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเป็นประเพณีของเขมรโบราณอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ล่าสุดนะครับไม่แน่ใจว่าคนเขมรเขาไม่ทราบหรือเปล่าว่าการที่ลอยกระทงไปแล้วเนี่ยกระทงมันจะต้องลอยกลับเข้าฝั่งนะครับแล้วเราเนี่ยต้องไปตามเก็บกันถ้าหากไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นขยะชิ้นโตซึ่งก็เป็นไปตามคาดเพราะหลังจากที่กระทงมันลอยเข้าฝั่งเนี่ยคนเขมรก็ออกมาแหกปากโวยวายกันใหญ่ว่าเฮ้ยทำไมกระทงมันถึงได้ลอยกลับเข้าฝั่งมาแบบนี้แล้วแบบนี้เราก็ต้องตามเก็บกันเองนะสิแทนที่กระทงมันจะลอยออกไปที่อื่นกลับลอยเข้าฝั่งเราก็ต้องเสียเงินเสียทองในการจ้างคนมาเก็บกระทงกันอีกแบบนี้มันคือการใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์ชัดๆแล้วก็มีการคิดหาวิธีแก้ปัญหากันยกใหญ่เลยนะครับซึ่งเอาตรงๆนะถึงกับงงอ้าปากค้างอึ้งกิมกี่กันเลยทีเดียวไหนบอกว่าลอยกระทงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมโบราณของคนเขมรไงแล้วทำไมเรื่องแค่เนี้ยพวกมะลึงถึงเพิ่งจะรู้แน่นอนนะครับเรื่องเกี่ยวกับกระทงอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแลนด์เราเหมือนเช่นกันและประเทศไทยแลนด์เราเนี่ยก็มีการแก้ปัญหากันอยู่ทุกๆปีก็คือการลอยกระทงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครอยากจะลอยก็ลอยได้มั่วๆซั่วๆนะครับประเทศไทยเราเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดๆนี้นี่คือเสียค่าเก็บกระทงไปไม่รู้กี่พันกี่ร้อยล้านนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เพราะหลังจากที่จบประเพณีลอยกระทงพวกกระทงเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขยะก้อนโตเป็นหลักหลายหมื่นตันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทงที่เป็นโฟมกระทงที่เป็นขนมพวกขนมปังอะไรแบบนี้นะหรือว่ากระทงที่เป็นต้นมงต้นไม้อย่างเช่นต้นกล้วยยังไงก็ตามนะครับถ้าหากลอยไปในแม่น้ำแล้วเนี่ยนานวันเข้ามันก็จะกลายเป็นขยะที่ส่งผลเสียและส่งผลกระทบกับแม่น้ำลำคลองทั้งนั้นซึ่งประเทศไทยเราก็มีการเก็บขยงขยะในหลังจากที่จบเทศกาลลอยกระทงในทันทีเพียงแต่อย่างที่บอกนะครับสงสัยเขมรเพิ่งจะเริ่มลอยกระทงกันอย่างเป็นจริงเป็นจังก็เลยเพิ่งจะรู้นะครับว่าอ้าวต้องตามเก็บกระทงกันด้วยเหรอ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้าไปเก็บกระทงกันอย่างเป็นจริงเป็นจังนอกจากพนักงานที่เป็นพนักงานดูแลวัดอังกอร์นั่นแหละที่ต้องนั่งเรือแจวแล้วก็ไปตามเก็บกระทงซึ่งดูจากในคลิปเนี่ยเอาตรงๆกว่าจะเก็บได้หมดนี่น่าจะปวดหลังกันไปหลายวันเลยก้มๆเงยๆเพราะนอกจากที่กระทงมันจะลอยเข้ามาอยู่ที่ตามฝั่งแล้วมันยังมีอีกเยอะเลยนะครับที่อยู่ตรงกลางแม่น้ำแค่นั้นไม่พอล่าสุดมีการประกาศออกมาจากรองนายกรัฐมนตรีน้องชายฮุนมาเน็ตนั่นแหละซึ่งก็คือนายฮุนมานีให้มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงต่อไปอีกสามวันนะครับก็คือมีขึ้นตั้งแต่ในวันที่สิบเจ็ด สิบแปดจนถึงสิบเก้าคือวันนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสุดท้ายเห็นเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บภาพงานลอยกระทงในครั้งนี้ของกัมพูชาเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตเดี๋ยวพวกเขาจะเอารูปพวกนี้ไปยื่นกับยูเนสโกหรือเปล่านะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่ากระทงเนี่ยมันลอยกลับเข้าฝั่งแล้วก็ต้องตามเก็บขึ้นมาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบบนี้ไงคนเขมรถึงทำอะไรไม่สำเร็จซากทีพออธิษฐานสิ่งดีๆใส่ในกระทงแล้วให้กระทงมันลอยไปที่อื่นสุดท้ายกระทงมันก็ลอยกลับเข้าฝั่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่ลอยกระทงนี้เป็นวัฒนธรรมของเขมรโบราณยังไงซะเราก็ต้องรักษามันไว้ทุกอย่างต้องมีการแก้ไขเราก็ค่อยๆแก้กันไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ควรที่จะออกข่าวแบบนี้ลงในโลกโซเชียลหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวไม่ได้มีแบบนี้ทุกๆวันถ้าหากไม่อยากลอยปีหน้าก็ไม่ต้องลอยเพราะมีคนอยากลอยอีกเยอะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมกระทงถึงไม่ลอยไปที่อื่นทำไมต้องลอยกลับเข้าฝั่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็เป็นซะแบบนี้ไงเพื่อนบ้านถึงเอาของเขมรไปจนหมดดูซิว่าพวกเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แค่ปัญหาขยะแค่นี้ยังต้องมาบ่นในโลกโซเชียล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบบนี้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บขยะมากขึ้นในทุกๆปีอีกนะสิต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์กันอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบางคนเกิดดินแดนเขมรใจเป็นเขมรกายเป็นเขมรแต่ทำไมถึงไปรับเอาวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาวัฒนธรรมลอยกระทงมันเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณที่เขมรนั้นทิ้งไว้หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวคงไม่ทำให้เป็นปัญหาอะไรมากมายนักหรอกปีหน้าใครที่ไม่อยากลอยก็ไม่จำเป็นต้องลอยมันก็แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยเหมือนกันว่าคนไทยพวกเขาแก้ปัญหานี้กันยังไงเห็นเขมรหลายคนบอกว่าพวกเขาก๊อปวัฒนธรรมของเราแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่มีการออกมาบ่นถึงเรื่องนี้กันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปีหน้าก็เปลี่ยนเป็นขนมปังสิปลาจะได้กินได้ไม่ลอยกลับเข้าฝั่งด้วยและเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไหนไม่อยากลอยก็ไม่ต้องลอยคนคอมเมนต์อีกหลายคนต้องการที่จะลอย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลต้องหาวิธีรีไซเคิลเพื่อแก้ปัญหานี้เพราะกระทงถ้าหากเป็นพลาสติกเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกหลายปีและหลายครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสถานที่นี้จริงๆควรที่จะมีดอกไม้หลายๆชนิดให้เลือกที่จะลอยเพราะมันจะดูสวยงามมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่วิจารณ์ก็วิจารณ์อย่างเดียวไม่คิดจะทำอะไรเลยถ้าไม่อยากให้มีขยะก็ไปช่วยเขาเก็บสิหัดคิดบ้างว่านี่คือประเพณีของเขมรโบราณของเราจริงๆเราต้องช่วยกันสืบสานต่อประเพณีของเราสิเพื่อให้แขกต่างประเทศนั้นตื่นตาตื่นใจกับประเพณีของเรา ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดนั้นมันเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะต้องทำความสะอาดพวกเขามีพนักงานเยอะแยะและมีเงินพอที่จะจ้างอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวยงามมากเวลาเห็นกระทงลอยบนแม่น้ำแต่ก็ต้องยอมรับว่าคงจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการเก็บกระทงเหล่านั้นขึ้นมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงมีคนเขมรบางคนไม่ต้องการให้ปีหน้ามีการลอยกระทงแบบนี้ แบบนี้เพื่อนบ้านก็จะกลายเป็นเจ้าของประเพณีนี้แต่เพียงผู้เดียวนะสิ รับกันได้เหรอ ถ้าในอนาคตพวกเขาเอาประเพณีลอยกระทงนี้ไปขึ้นกับยูเนสโก เดี๋ยวก็ออกมาสวดกันอีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพี่น้องถ้าอยากจะให้กระทงมันถูกเก็บขึ้นมาเร็ว ก็ใส่เงินเข้าไปสิ เดี๋ยวมันก็มีคนลงไปเก็บกระทงกันแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพนักงานที่วัดอังกอร์พวกเขาก็มีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดในบริเวณนั้นอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขา อย่ามัวแต่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้มีการลอยประทีปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้ยกเลิกเพราะกลางคืนมันดูสวยงามมาก ต่างชาติพวกเขาน่าจะชอบ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแบบนี้แหละประเทศของเราถึงไม่เจริญก้าวหน้าสักที เพราะเวลาจะเจริญก็ต้องมีคนเขมรบางคนที่ออกมาขัดขวาง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า พี่น้องคอมเมนต์ให้มันดีๆกันหน่อยจะถกเถียงกันทำไม ในเมื่อนี่คือประเพณีของเขมรโบราณ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับประเพณีที่เป็นของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือหน้าที่การทำความสะอาดของพวกเขาหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง ไม่ใช่จะทำทุกวัน อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็จะออกมาสวดกันยับ เรื่องเกี่ยวกับงานลอยประทีปหรือว่าที่บ้านเราเนี่ยเรียกว่างานลอยกระทง คือนาก็พูดผิดมาตลอดทั้งคลิปเลยนะ ลืมไปว่าที่กัมพูชาเนี่ยเขาเรียกการลอยแบบนี้ว่าการลอยประทีปนะครับ ซึ่งนาดูจากในคลิปเนี่ยเอาตรงๆนาสงสารคนที่มาเก็บกระทงมาก หน้านี่บึ้งเป็นตูดเลยนะ น่าจะเหนื่อยกันมาจริงๆนาก็ยังสงสัยอยู่นะครับ เวลาตักขึ้นมาเนี่ยทำไมถึงตักแค่ทีละอันทำไมไม่ตักทีละหลายๆอัน มันก็มีที่ตักอันหนึ่งที่มันใหญ่พอที่จะตักทีละหลายๆอันนะครับ อันนี้ดันตักขึ้นมาทีละอันซะอย่างนั้นเออก็งงๆเหมือนกัน ซึ่งไอ้วิธีตักอะไรแบบนี้เนี่ยเอาตรงๆมันก็พอที่จะใช้ได้นะครับ ถ้ากระทงมันไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าอนาคตกระทงมันเยอะเหมือนที่ประเทศไทยเราเนี่ย ให้คนมาตักแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเวลาจะไปตักกันทีเนี่ยต้องไปด้วยรถแมคโฮตักกันเลยทีเดียว เพราะของเราเนี่ยลอยกันทีนี่คือทั้งประเทศนะก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าหากอนาคตคนเขมรเขาลอยกันทั้งประเทศเนี่ย คนกัมพูชาเขาจะแก้ปัญหานี้กันยังไง แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันด้วยกันละกันนะจ๊ะสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวัสดีครับ